เฮ้ย ทำไมเป็นโควิดแล้วมันต้องลำบากลำบากจะไปไหนมาไหนที่ก็กลัวกลัวโอ้ย
จริง ยิ่งช่วงเนี้ยนะ แมสก็ต้องใส่ มือก็ต้องล้างบ่อยๆ ว่าแต่ ล้างมือหรือยัง
ยัง เดี๋ยว ฉีดขนาดเนี้ยอาบเลยไหมคะ
เอ้า ได้เหรอ
โอ๊ยทำไมเราไม่หาของกินที่แบบว่ามีประโยชน์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราอะ
ใช่แล้วล่ะครับ <laughs> รู้ไหมครับว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์ก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย และผักผลไม้หลายชนิดนะครับก็มีส่วนช่วยบำรุงปอดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ แต่จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ
เลมอน ลดอาการไอที่อาจก่อให้เกิดอาการปอดอักเสบ บรอกโคลี บรอกโคลีมีสารช่วยยับยั้งการทำลายที่นำไปสู่การเป็นโรคปอดร้ายแรงได้ กระเทียม กระเทียมนั้นมีสารอะลิซินยับยั้งเชื้อปอดบวม เชื้อวัณโรค ขิง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยต้านอาการอักเสบภายในร่างกายได้ดี เบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีวิตามินซีสูง ป้องกันหวัด ภูมิแพ้ วัณโรค โรคปอด เชื้อไวรัสได้ดี
ในช่วงที่ทุกคนนะครับกำลังกังวลกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทุกคนนะครับก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นโดยการล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่ปรุงสุก ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง และที่สำคัญนะครับ หลีกเลี่ยงในสถานที่ที่แออัดด้วยนะครับ
ไอ้เชี่ย ฮะ ติดยังวะ